มาสุ่ม Silent Salt กัน สองหมื่นหกพัน ไป มาแล้ว โอ้ โอ้ย เศษทำไมพ่อมดมีเศษวะ เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรเพียวเพียวเซลลี่มาไงเฮ้ยตายลุงตายเปล่าน่ะ เฮ้ยไม่ตายด้วย เก่งจัด สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง MAXKung SPD อีกเช่นเคยนะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่ม Silent Salt กันนั่นเองนะครับผมตามคลิปที่แล้วเลยที่บอกไว้นะครับก็เรียกว่าดองกันมาเป็นเดือนอีกแล้วนะครับผมก็จะหมดวันอยู่แล้วนะก็เหลืออีกกี่วันวะนี่นะครับตู้สิบหกวันแต่ว่าจะรี arena เนี่ยอีกสองวันนะครับคลิปรีบอัดรีบลงจัดนะครับก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปสุ่ม Silent Salt กันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะเกลือไหมนะครับผมตัวมันคงออกมาแหละนะครับผมดองมาขนาดนี้แล้วนะโอเคงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผม Silent Salt เรียกได้ว่าดองกันมานานมากนะครับ สองหมื่นหกพัน นะจะ สองหมื่นเจ็ดพัน ละโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเราก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยไป มาแล้วโอเคโอ้โหรอบแรกเหมือนเดิมตลอดนะครับ อืม เกลือเกลืออีกแล้วไป ข้ามเลย นี่ ไม่มีแม้แต่เศษนะครับรอบที่สองจัดไป อ่า มีสตรอเบอรี่นะครับ การตีปีกแต่ว่าอ้าวหวาน เอาหวานเฉยดูที่กี่ตัว ฮ่าวสองตัวว่ะ ไหน มันเป็นไปไม่ได้ทุกคนเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยใช่เหรอ bro the fuck เฮ้ยก็ก็เกินไปเปล่าวะ เดี๋ยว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 ไม่ใช่ว่าเราเราต้องสุ่มเกลือเหรอฮะฮะ โห cutscene โคตรเท่อะ ตายแล้ว นี่ตาม่วงไปเลย โอ้โห bro bro มาไวเกินไปเปล่าเฮ้ยคือได้ข่าวว่ามัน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 เกลือไม่ใช่เหรอทุกคนตู้นี้มันมันต้องเกลือสิเฮ้ยเกลือเงียบด้วย เชี่ยทำไมไม่เงียบวะ the fuck โอเคได้อ่ะโอเคได้ได้แล้วนะครับ เอา ไอ้เชี่ยไม่เกลือเฉยจบเลยเราก็สุ่มต่อนะครับเอาให้หมดเลย โอ้โหตายแล้ว ออกตัวแรกเออเลยทีนี้อืมเรียบร้อยข้ามดิรออะไรอ่ะ แม่เมื่อกี้ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะน้อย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 ไม่เป็นไรนะครับก็ได้แล้วก็ดี อืมแหละตาย ตาแดงเถือกเลยโอ้ยเศษไม่มี ฮะฮะอาหารตัวเด็กอะ อาจารย์เอ๋ตัวเองโอ้โหโอ้โหเรียบเลย บอดไป อ่า ต้องงี้สิ ต้องงี้ดิวะ นี่ตาหวาน กี่ตัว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  ตัวเดียววะ ไป อ่าเกลือนะครับ ไปต่อดิ โอเคแล้วนะครับเอาตัวแรกพอที่เหลือก็ การันตีเอาเฮ้ย เกลือยังไงไป โอ้โหย โอ้โหย เรียบมาเลยอะ รับไฟ รับแสงก่อน ไปต่อจ้ะ โอ้โหย กาหารยืนเดี่ยว เออ เออ โอ้โห โอ้โห ไม่มีเลยนะครับ โอ้ โอ้พ่อมด เฮ้ย เศษ ทำไมพ่อมดมีเศษวะ เฉย อ้าว หวานปะเนี่ย อ่า เล่นเลยล่ะ นี่แหละที่รอคอยนะครับ ปึ้ง อ่า ตัวเดียวก็ไป โอ้โห เศษสามเล่นเลย นี่แหละ คือตอนนี้คือดีใจกับเศษนะ ไม่ได้ไม่ดีใจอะไรกันเลย อะไรละ ปึ้ง โอ้โห เกลือจัด โอ้ my god ไป ท่านเนี่ย โอ้โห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  เรียบเกิน โอ้โห โว้วโว้วโอเค ไม่เรียบละ สามนะครับทุกคน เลิกเลยละ อันเนี้ยเลิกเลยละ รับของไปนะครับ ไปกันต่อ จะเอ๋ตัวเอง โอ้ย สตรอเบอรี่มาว่ะ เอาไง โอ้โห แดงเถือก ไม่รอ ไม่รอแรงนั้นอะรอบเนี้ย บิดเลย รีบนะครับ รีบไปตีอารีนาก่อน เดี๋ยวแรงตก โอ้โห เกลือ เกลือจัด ยาวๆทุกคน ยาวๆ โอ้โห โอ้ย พอหมด โอ้ย เจ็บจี๊ด ถึงหัวใจ ไปจ้ะ เฮ้ย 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 อะไร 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 เพียว เพียวเซลลี่มาไง เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ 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 ต้อง ต้อง ต้องรอนะทุกคนนะ ต้องดูนะ ขนลุกเลยล่ะ เฮ้ย สองตัวด้วย ตายแล้ว ไป โห ดีนะเมื่อกี้กดเห็นทันนะ เฮ้ย เมื่อกี้จะข้ามแล้วนะ ไป ไป ไม่เอา ไม่ใช่พวกเอง ไป ไปหมด อ่า เฮ้ย ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่เอง เดวงเดวิลอะไรไม่เอา นี่ต้องอย่างนี้นะครับ แดง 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 แดงอะไรเหรอ โอ้โห ม่วงมาเลยล่ะ โอ้โห ไม่ได้อยากได้เลย โอ้โห เหมือนลีมาใหม่เนี่ย ขนลุกเลย อ่า อันนี้ต้อง ต้องแดงนะเว้ย คาซีนมาขนาดนั้นแล้วอ่ะ เออ แดง นี่ เป็นไง เลิศเลยล่ะ เป็นไงล่ะ บอกแล้ว ไม่ธรรมดา มันจะออกมันก็ออกนะครับผม โอ้ย ขนลุกเลยอ่ะ เชี่ย โห cutscene แม่งเท่จริงทุกคน ดำอ่ะ สีดำอ่ะ ดำเทาโคตรเท่อัศวินเนี้ย โอ้ my god Silent Salt สองดาว หยอกหยอกยังไม่ถึงนะครับ ไม่หรือถึงวะ อาจจะถึงแล้วแหละ นี่ยังไงล่ะ ดวงดวงวันนี้มันมันมาว่ะมันมาว่ะ ดองมาเดือนหนึ่งแล้วครับ ไม่มาก็ไม่โอ้โหว่ะ ไม่มาก็ไม่ได้ แต่เองมาทำไม โอ้ย โอ้โห ล้วนเลยขาวล้วนเลยนะ ไปจ้าไปจ้าไปกันต่อ ปึ้ง โอ้โห เจ็บจี๊ด ถึงหัวใจ รอบที่อะไรแล้วไม่รู้ อืมมาอีกแล้ว ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย เกินไปปะวะ สามตัวเลยเหรอ คลิปเดียวนะ เป็นไปไม่ได้ คือดวงมันเวอร์เกินไปแล้วอันเนี้ย ใช่หรอ มันใช่หรอทุกคน มันใช่หรอ อันนี้ผมข้ามไป ไม่ใช่ ไม่เอา เอ้า ไม่ใช่วะ ไอ้ หลุดเลย ขนลุกเลยอะมาเมื่อกี้ โอ้โห สรุปไม่ใช่นะครับ ยังดีไป เอ้ย หวาน หวานอย่างนี้ กี่ตัวดูก่อนนะครับ เชื่อใจไม่ค่อยได้หรอกไอ้พวกเนี้ย เอ้ย ตัวเดียว ไป ข้ามเลย ใช่เปล่า อันแน่ ไม่ได้แดกหรอก เสียงน้ำความลอยมาเลยอะ อ่ะ รอบสุดท้ายครับทุกคน แต่ไม่ท้ายสุดนะ เดี๋ยวน่าจะมีแจกแสงในกิจกรรมอีกนะครับผม ปึ้ง ไป เกลือนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ การันตีกดไป นี่นะครับ การันตีตัวที่เท่าไหร่วะ ตัวที่สามนะครับผม เรื่องอะไรล่ะ ก็ไม่คิดว่าคลิปนี้มันจะได้แบบ นะ สองรอบได้ จริงๆผมควรจะสุ่มไปนานแล้ว แต่ว่านะ ดองก่อน มาทำคลิปนี่แหละนะครับผม มองกี่ทีก็เท่ จริงๆว่ะ โคตรอะ โคตรเท่อะ โอ้ my god โคตรจะเลิศอะ นะครับ มา โอเค เดี๋ยวผมไปดูตรงกิจกรรมก่อนนะว่ามันมีแจกไหมนะครับทุกคน โอเคมาทุกคนก็ไปรับมาสองร้อยเลยเลยล่ะ มาอีกรอบนึงไปนะครับ โอเคกระหันตัวกระหันตัวเดียว จะหลุด โอ้โห จบนะครับ เฮ้ย สองเศษยังจะมาอีกเหรอ ถามจริง โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปอัพตัวดีกว่านะครับผม นี่นะครับ Silent Salt กดไปเลย เลื่อน เลื่อน นี่ อย่างเงี้ยล่ะ ออกโคตรไว โว้ว โคตรเท่อะ นี่ขนาดแค่อัพอัพดาวแล้วเนี่ย ตายแล้ว ไป ข้าม โอเค Silent Salt สองดาวนะครับผมรอบนี้ โคตรเวอร์อะทำไปได้ยังไงวะ <laughs> เออเก่งเกิน บางทีอะนะ โอ้ย ผงนะครับ อัพไป skill อะเหลือเฟือนะครับผม ปึ้ง เรียบร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill คร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับผม ก็ Silent Salt จะได้รับพลัง blah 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 knockback ตกอยู่ในสถานะเงียบชนิดรันอ่าฮะ ฟาดดวงจันทร์ โอ้โห นั่นแหละนะครับผม ตัวแมลงเจอใน arena ตลอดนะครับผม meta เลยอะตอนนี้ผมก็แพ้ตลอดนะครับจันทราแสงทำงาน สองจุดห้า วิ อันนี้มันใบนะครับ โคตรเวอร์อะเนี่ยสถานะใบสองวินะครับ ทุกหนึ่งวิสามวิเรื่อยเลยล่ะ ใบอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เฉือนจันทราครับผม ความเสียหาย สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ของพลังโจมตีนะครับ ความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด อ่าโอ้ย เพิกเฉย สี่สิบด้วย โอ้โห ตายแล้ว ความเสียหายระเบิดดวงจันทร์หกครั้ง ความเสียหายหนึ่งครั้งร้อย โอ้โห โหดจัด มีอะไรเนี่ย เพิ่ม cool time โอ้โห เนี่ยที่มันเก่งนะครับผม เทคมันยาวมากนะ อันนี้ก็คือตอนเพื่อนตายปะใช่ปะรู้สึก อ่า เออ ใช่ ก็คือตอนเลือดมันลดนะครับผม คุกกี้ในทีมมันลดนั่นเอง มันก็จะทำทำงานนะครับ ก็ reset skill ตัวเองแหละ โคตรเวอร์เก่งเกินนะครับ เดี๋ยวผมไปตีท็อปปิ้งกับบีสก่อนนะครับผมก็มันก็เลยเป็นโจมตีนั่นแหละนะครับ เจอกัน โอเคมาครับทุกคนก็ไปตีท็อปปิ้งกับบิสกิตมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวของโจมตีล้วนเลยนะครับ ก็ Silent Salt เนาะมันขึ้นกำลังโจมตีนั่นเองนะครับ ก็ใส่ไปนะครับโจมตีท้ายก็โจมตีนะครับ ส่วนบีสก็เป็นเพิกเฉยนะครับผมเป็น damage หลักของเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูใน arena ดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปกันเลย โอเคมาครับทุกคนก็นี่นะครับ เตรียมทีมไว้เรียบร้อยนะ ก็ไปดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองตีทีมนี้แล้วกันนะครับผมทีมตายเกิดเนาะเป็น Silent Salt เหมือนกันแหละเออนั่นว่าแล้วนะครับ ไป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 ตุ้มนี่โดนผมว่าผมโดนละเจอเกลือเงียบเหมือนกันนะครับโอ้โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยล็อกปึ้งมีทำเราล็อกกันเองไม่ดิไม่ของชาโดนี่หว่าไปเออตุ้มลุงพาไปเออนั่นแหละตุ้มตุ้มตาตาเรียบร้อยนะครับชนะแบบ easy โคตรจะง่ายอ่ะไหนดู damage ดิโอ้โหสิบเจ็ดล้านนี่นะครับสิบเจ็ด สิบห้าก็ใช้ได้เลยแหละ damage หลักนะครับผมไปกันต่อโอ้โหโดเอลโดนวะเนี่ยทีมเดียวกันเลยแล้วก็คุณสมบัตินะครับผมโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยยังไม่โดนล็อกเรียบร้อยอุ้ยตายผมว่าเราไม่รอดว่ะเขาเขา damage เราเขาพลังสูงกว่านะครับผมเฮ้ยหรือเปล่าวะ เวอร์จัด โอ้โหพลังยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน ลงด่านกันบ้างนะครับโอเคมาครับทุกคนเรามา test กับมังกรกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ไป let's go นะครับ นี่นะครับลุง มาเดี๋ยว slow ให้นะครับผม ไป นี่ผ่าไปตูมนะครับ โอ้ damage โคตรแรงอ่ะ ตึง ตีไปเออนั่นแหละ ฟันไปนะครับ skill แล้วตูม โคตรเวอร์นี่ขนาดตีปกตินะ เออ นี่ ใช้ skill ทีสองล้านอะ เวอร์จัด ยืนมังกรตัวเดียวตายอะที่ดูดิ <laughs> โคตรเก่งอะไม่มีสมบัติเลยนะเมื่อกี้ ตายแล้วลุงเก่งเกินอะ อีกสักรอบนะครับ ตูม ว้าว ไม่ได้ buff อะไรป่าวะต้องเสียหายหรือว่าลืมโอ้ โห เออจริงๆถ้ามีเพื่อนมาเท่าไหร่คุกกี้ในทีมอีกอะมันจะ ใช้ skill reset skill ตัวเองได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เห็นแล้วแหละใน arena เมื่อกี้นะครับผมตายลุงตายเปล่าน่ะ เฮ้ยไม่ตายด้วย เก่งจัด master ไม่มีสมบัติ โอ้โห นี่นะครับของดีที่ทุกคนคนปั้นนะ ความเสียหายล้วนๆเลยอะ เก่งจัดโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสุ่ม Silent Salt นะครับผมก็ถือว่าไม่เกลือนะเพราะว่าออกมาสองตัวแล้วก็การันตีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเรียกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คนปั้นนะผมว่าตอนนี้ก็เป็น meta อยู่ก็เดี๋ยวมันจะมีอัปเดตใหม่ของ Lily Awake นะครับผมก็ใกล้จะมาละเดี๋ยวรอสองอัปเดตนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าก็นั่นแหละตามที่ว่าไปนะครับ Lily Awake เจอกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่ได้สุ่ม Silent Salt ก็รีบไปสุ่มนะครับผมจะหมด season มันละ โอเคไหน Silent Salt วะ เออช่างมาแล้วกันนะครับผมเอานี่ไปนะครับลุงชาโคนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเย้ ลุงลอยได้ เบล